ครับเนื่องจากจังหวัดนครราชสีมาได้รับการประกาศเป็นเมืองกีฬานะฮะเพราะฉะนั้นเราเองก็พยายามส่งเสริม ให้พี่น้อง ออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ แล้วก็เล่นกีฬาในรูปแบบต่างๆ หลักการก็คือเราจะจัดกีฬาพยายามจะจัดการแข่งขันกีฬาลีกสำคัญสำคัญให้มาจัดในจังหวัดนครราชสีมา แต่ในขณะเดียวกันเราก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ให้มีการออกกำลังกายกันทั่วทุกคนในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็มีหลายกิจกรรมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่จัดเป็นอีเวนต์เป็นครั้งคราว จัดปั่นจักรยาน จัดวิ่ง จัดการแข่งขัน อะไรต่อมีอะไร แต่สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาคือ ให้มีการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็เป็นอยู่ในวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ผนวกกันในช่วงนี้ กับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะฉะนั้น พี่น้องหลายคนอาจจะไม่ได้ไปออกกำลังกายทำให้ร่างกายอาจจะเบื่อหน่าย แล้วก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้ออาจจะ ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ทำให้การต่อสู้การป้องกันโรคโควิด -19 ก็ไม่ดีนัก เพราะฉะนั้นวันนี้อยากเชิญชวนพี่น้องมาออกกำลังกาย ในรูปแบบต่างๆนะฮะขยับเนื้อขยับตัวเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งสร้างความฟิตให้กับตัวเอง ในรูปแบบต่างๆที่พี่น้องถนัดครับ ในเรื่องของ PE nub cal นี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่มีความสำคัญที่กรมพละศึกษา จะได้เชิญชวนพี่น้องมาออกกำลังกายร่วมกัน ผมเองเห็นว่าจังหวัดนครราชสีมาเราในฐานะเป็นเมืองกีฬาก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมโครงการ DP nub cal ร่วมกันนะฮะวิธีการก็คือพี่น้องสมัครตามที่เราจะประชาสัมพันธ์ได้ว่าสมัครอย่างไร ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะฮะรวมทั้งสิ้น 99 วัน เมื่อพี่น้องสมัครแล้วพี่น้องก็ออกกำลังกาย แล้วก็ส่ง ผลการออกกำลังกายเข้าไป เพื่อจะ เป็น record ไว้ แล้วพี่น้องจะมีความภาคภูมิใจ อยากเชิญชวนพี่น้อง ร่วมกิจกรรม DP nub cal ร่วมกันนะครับ วันนี้เริ่มลงสมัครได้เลยครับ แล้วพี่น้องเองคนที่ได้ประโยชน์ก็คือจะตัวพี่น้องเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย และในขณะเดียวกันก็จะเป็นการป้องกันโควิด ในสถานการณ์ที่กำลังแพร่ระบาดนี้เป็นอย่างดี เชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันนะครับ